เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกับข้อ 40 กันเลย ข้อ 40 นะคะ โจทย์ถามว่า เพราะเหตุใดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 หรือ Influenza A H1N1 จึงสามารถเข้าสู่เซลล์ปอดและทำลายปอดได้ แต่ไม่มีรายงานการเข้าสู่เซลล์ตับและทำลายตับ choice 1เพราะว่าเซลล์ปอดมีออกซิเจนมากกว่าเซลล์ตับ choice 2เพราะว่าเซลล์ตับมีไลโซโซมมากกว่าเซลล์ปอด choice 3เซลล์ปอดมี receptor ของอินฟลูเอนซ่า A H1N1 choice 4เพราะว่าเซลล์ตับเนี่ยมีเอนไซม์ RNase สำหรับย่อย RNA ของอินฟลูเอนซ่า A H1N1 และ choice 5นะคะ เพราะว่าเซลล์ตับมีเอนไซม์ RNA polymerase เพื่อใช้เพิ่มจำนวน อ่ะ ข้อนี้เนี่ย เขาพูดถึงว่า Influenza A H1N1 เนี่ยมันเข้าสู่เซลล์ปอดได้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ตับได้ ซึ่ง เราต้องโฟกัสไปกับการที่อินฟลูเอนซ่าเนี่ย อินฟลูเอนซ่า A H1N1 เนี่ยมันไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ตับได้ แล้ว ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ตัวเนี้ยมันมีวิธีการเข้าสู่เซลล์ปอดได้ยังไง มันเข้าสู่เซลล์ได้ยังไงคำตอบก็คือ อินฟลูเอนซ่า A H1N1 นะคะ มันจะมี receptor ที่จำเพาะเจาะจง ต่อการ เข้าสู่เซลล์นั่นเอง ซึ่งมันก็คือ เข้าสู่เซลล์ด้วยวิธีการ receptor mediated endocytosis นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่มันเข้าสู่เซลล์ปอดได้เนี่ย แสดงว่าเซลล์ปอดเนี่ย มันมี receptor ที่จำเพาะเจาะจงต่อไวรัสตัวนี้ แต่ สำหรับเซลล์ตับเนี่ย มันไม่มี receptor ที่จะรับไวรัสตัวนี้เข้าไปได้ ก็เลยทำให้มันไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ตับได้นั่นเอง ซึ่งเหตุผลนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับ ใน choice ข้อ 3 นั่นเองที่บอกว่าเซลล์ปอดเนี่ยมี receptor ต่ออินฟลูเอนซ่า A H1N1 นะคะ สำหรับข้อ 40 ก็เลยตอบ choice 3 นั่นเอง ส่วนเหตุผลอื่นๆเนี่ยที่ว่าเซลล์ปอดมีออกซิเจนมากกว่า เซลล์ตับมีไลโซโซมมากกว่า หรือว่าเซลล์ตับมีเอนไซม์ RNase เซลล์ตับมีเอนไซม์ RNA polymerase เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่เซลล์ตับหรือเซลล์ปอดของไวรัสตัวนี้เลยอ่ะสรุปก็คือ 40 นะคะ จะตอบ choice ข้อ 3 ก็ จะไปโฟกัสกับการที่ มันเข้าสู่เซลล์ด้วยวิธีการ receptor mediated endocytosis นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ